อบจ.ยะลาผ่านเกณฑ์การตรวจประเมินสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการขั้นพื้นฐาน เมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมพิกุลศาลากลางจังหวัดยะลา นายจำรัส ศรีทองชื่น รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการประจำจังหวัดยะลา ครั้งที่หนึ่ง พร้อมรับมอบป้ายสัญลักษณ์สถานที่ที่เป็นมิตรสำหรับคนพิการและทุกคน จากกรมส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ โดยมีนางปาตีเมาะ สะดียามู รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นผู้มอบ ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลาได้รับประเมินจากกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ได้ประเมินหน่วยงานที่มีสถานที่การจัดสิ่งอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐานสำหรับคนพิการ ห้า ประเภทด้วยกัน ได้แก่ ทางลาด ห้องน้ำ ที่จอดรถ ป้าย สัญลักษณ์ และบริการข้อมูลที่มีความจำเป็นสำหรับคนพิการ เพื่อรณรงค์ให้มีสถานที่ที่มีการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการมากขึ้น ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา ได้รับการประเมินอาคารที่ผ่านเกณฑ์การตรวจประเมินสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการขั้นพื้นฐาน และกรมส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ได้จัดส่งป้ายสัญลักษณ์สถานที่ที่เป็นมิตรสำหรับคนพิการและทุกคนเพื่อมอบให้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัดยะลา